วัตถุและสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเราต้องผ่านขั้นตอนการผลิต เริ่มจากการคิดค้น วิจัย ทดลอง ต่อยอด ก่อนจะเป็นชิ้นงานที่นำมาใช้ประโยชน์ ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งแรงบันดาลใจมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างงานวิจัย ต่อยอดองค์ความรู้ใหม่ๆ นำไปสู่การแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาสิ่งต่างๆให้ทันสมัย สะดวกสบาย รวดเร็ว และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้น โดยเฉพาะผลงานวิจัยด้านการแพทย์ เมลานินสกัดจากแบคทีเรีย เป็นสารเมลานินชนิดหนึ่งที่ได้มาจากการสังเคราะห์โดยแบคทีเรียบางสายพันธุ์ คุณสมบัติที่โดดเด่นของเมลานินสกัดจากแบคทีเรียก็คือสกัดได้ง่าย ผลิตได้ปริมาณมาก และมีต้นทุนต่ำ โดยสองนักวิจัยชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ นักวิจัยไทยรุ่นเล็ก แต่โครงการวิจัยเป็นที่น่าจับตาไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับวงการวิจัยและอุตสาหกรรมได้อย่างหลากหลาย
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากที่พวกผมแค่สนใจที่จะทำเกี่ยวกับชีวะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกคือพวกผมไม่เคยแตะเครื่องมืออะไรต่างๆมาก่อนซึ่งแบบจากการทำวิจัยนี้เนี่ยก็คือด้วยความที่ผมต้องศึกษาตัวคุณสมบัติต่างๆใช่ไหมครับมันทำให้พวกผมเนี่ยได้เจอกับเครื่องมือหลากหลายชนิดมากอย่างเช่นแบบตัว เอฟ ที ไอ อาร์ เอ็น เอ็ม อาร์ อะไรอย่างนี้ซึ่งแบบเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้าง advance มันก็ทำให้พวกผมได้เรียนรู้ตรงนี้ด้วยครับอย่างตัว nanoparticle ตรงนี้นะครับในอนาคตเนี่ยถ้าพวกเราได้นำไปทดสอบกับตัวเซลล์จริงๆหรือว่าเอาไป apply เอาไปดูว่าเออมันสามารถเข้ากับร่างกายสัตว์หรือว่าร่างกายมนุษย์ได้จริงๆเนี่ยในอนาคต ก็สามารถที่จะนำตัว nanoparticle ตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการรักษาพวกแบบโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งได้ครับพวกผมจะศึกษาโฟกัสไปที่ตัว nanoparticle ที่จะรักษาร่างกายมนุษย์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเอาไป apply ในแอปพลิเคชันอื่นๆได้อย่างเช่นเราสามารถเอาไปใช้ในทาง cosmetic ก็ได้ด้วยแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะนำไปเป็น food packaging เอาไปแบบเออแปรรูปเอาไปทำฟิล์มอ่าคลุมอาหารอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันครับ
โดยเป็นผลงานของสองนักเรียนชาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ นักวิจัยไทยรุ่นเล็ก แต่โครงการวิจัยของพวกเขาเป็นที่น่าจับตามองไม่น้อย สำหรับวงการวิจัยและอุตสาหกรรม
เลี้ยงแบคทีเรียก็คือจากที่ตอนวันก่อนเราย้ายลงบอร์ดก็เห็นได้ว่ามันเปลี่ยนเป็นสีดำ ก็คือ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเมลานิน
ก็นักเรียนก็มีความสนใจแล้วก็ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับเมลานินหลังจากที่นักเรียนรู้ว่ามันสร้างด้วยแบคทีเรียได้แล้วมันใช้ประโยชน์อะไรได้นักเรียนก็ไปค้นหาข้อมูลอ่านงานวิจัยเก่าๆว่า งานเมลานินเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะครับก็ไปรู้มันเออมันเอามาทำอนุภาคนาโนได้นะฮะแล้วก็ไปดูว่าเราสามารถดัดแปลงอนุภาคเมลานินยังไงได้ ให้มันสามารถสนส่งไปสู่เซลล์มะเร็งได้ รวมถึงตัวสารที่จะเอามาให้อนุภาคนาโนเนี่ยมันบรรจุไปเนี่ยมันคือสารอะไร ซึ่งนักเรียนก็เลือกที่จะเป็นสารสกัดจากขมิ้นเป็นสารสกัดที่มีการพิสูจน์แล้วว่าเออมันมีฤทธิ์ในการฆ่าเซลล์มะเร็งอยู่ มี ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูง อันนี้ก็เป็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนที่แสดงเห็นอนุภาคนาโนที่มีเคอร์คิวมินอยู่ ทางกล้องนะคะแล้วก็วิเคราะห์อัตราการปลดปล่อยเคอร์คิวมินว่าอนุภาคนาโนของเราสามารถที่จะปลดปล่อยเคอร์คิวมินออกมาได้นะครับเพื่อ ให้สารเคอร์คิวมินนั้นไปฆ่ามะเร็ง
ปัจจุบันมีงานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดเมลานินจากแบคทีเรีย เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น สอดคล้องกับเทรนด์ดูแลสุขภาพและความงาม เพิ่มประสิทธิภาพทางการแพทย์ และยกระดับขีดความสามารถให้กับอุตสาหกรรมใหม่ๆของไทยให้แข่งขันได้
อ่ะถ้าสมมุติว่าให้ rate ตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงสิบความสำเร็จนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณอันดับประมาณหกถึงเจ็ดประมาณนะครับก็คือ part แรกเนี่ยผมคิดว่าสำเร็จพอสมควรแล้ว ที่เราได้แหล่งซอสใหม่ของเมลานิน แต่ part หลังนะครับก็คือการเอาไปรักษา กับคนจริงๆเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยก็แบบ system ต่างๆ มันอาจจะแบบว่าไปติดปัญหาตรงส่วนนู้นส่วนนี้หรือว่าอวัยวะอะไรหรือเปล่า ซึ่งเราไม่รู้ว่า side effect ของงานเราหมายถึงว่าตัวยาที่เราทำเนี่ยมันจะ ไปเกิดปัญหากับร่างกายเราหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องทำการพัฒนาแล้วก็ทดลองต่อไปครับ งานวิจัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถผลิตเองได้ ก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้นอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็อาจจะลดต้นทุนหลาย ๆ อย่างครับต้นทุนการผลิตหรือว่าต้นทุนการขนส่งได้ครับ ถ้าเราสามารถทำในประเทศไทยได้ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็คือทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์หมดเลย สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ผมก็คิดว่าการที่เราทำงานทดลองขึ้นมาเนี่ยอาจจะแบบไปช่วย support ใน ชีวิตคนเราเนี่ยด้านไหนสักด้านหนึ่งครับ อาจจะแบบไม่ได้ Impact มาก แต่สมมติว่าถ้ามันบอกว่าเอางานวิจัยหลาย ๆ อย่างมารวมกันเนี่ยอาจจะแบบเกิดเป็น Impact ชิ้นใหญ่ต่อโลกเราหรือว่าต่อมนุษย์เราได้ครับ